ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นรถครอบครัวสายลุยยกมือขึ้นเลยนะคะ คันนี้เป็น Pajero จี ที นะคะ ที่เป็นรถ โฟร์ wheel นะคะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นั่นเองนะคะ เป็นรถเครื่อง สองจุดสี่ ให้ทุกคนได้เดินทางกันทั้งครอบครัวสายลุยได้เลยนะคะ คันนี้ก็เป็นรถปี สองพันสิบหก ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยทีเดียวนะคะ กับราคาพิเศษที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และผ่อนตลอดสัญญาสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกับเราได้ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยู่ไกลไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านด้วยค่ะ ออกรถจบกันเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนี้เลยดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ น้องเป็นรถสีเทานะคะ เราเรียกกันบ้านว่าสีบรอนซ์เงินนั่นแหละนะคะ เครื่อง สองจุดสี่ กระจังหน้าโฉมปี สองพันสิบหก แล้วนะคะ ได้ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ เดย์ไลท์ นะคะ และยังมีในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์รอบคัน ไฟตัดหมอกครบชุดด้านล่าง โหโหนะคะ แค่ออปชั่นด้านหน้ากระจังนี่คือแบบจัดเต็มแล้วนะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ พร้อมยางคุณภาพดีมิชลินนะคะ เป็นยางปีใหม่เพื่อนๆเอาไปไว้ใช้ขับได้นานๆเลย กระจกด้านข้างค่ะ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกด้วยนะคะ คันนี้ก็จะมีกล้องนะคะ ให้ด้านล่างตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหม นี่ค่ะ คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของเขานั่นเองค่ะ มือจับโครเมียม กันสาดมาให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ รถครอบครัว Pajero จี ที สองจุดสี่ โฟร์ wheel นั่นเองนะคะ นี่ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ และตรงรุ่น โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะคะ All Wheel Control นะคะ กล้องหลังอีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันค่ะ นี่ เปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันได้เลยนะคะ พื้นที่ห้องสัมภาระ เอ๊ะ ทำไมเล็กน้อยจังเลย ไม่ใช่นะคะ เบาะพับราบได้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ พับราบไปเลยนะคะ แถมยังปรับเป็นที่นั่งขึ้นมาได้ด้วยนะคะ แบบ ทู in วัน เลยค่ะ และนี่ในส่วนของน็อตนะ เพื่อนอยากดู นี่เลยนะคะ น็อตเดิมๆ ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิม เพื่อนๆดูรถมือสองไม่เป็นให้ดูแบบนี้นะ นะคะ ถ้ารถเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คจะเดิม จากโรงงานนะ นี่คือรถที่ไม่เคยทำสีดำใดๆเลย น็อตไม่เคยขยับ ตะเข็บก็เดิมแบบนี้เลยนะคะ ภายในคือโปร่งโล่งสบายมากๆ มาพร้อมกับจอตรงกลางด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายใน จะได้ชุดเบาะนะคะที่เป็นเบาะหนังสีดำนะคะฉ่ำๆแบบนี้มาให้เลยทุกคนดูสินะคะได้ในส่วนของจอตรงกลางนะคะสามารถเล่น ดี วี ดี ซี ดี ได้หมดเลยนะคะมีช่องเสียบนะคะให้เพื่อนๆได้ดูแบบฟังเพลงดูแบบ เอ็ม วี ต่างๆดูการ์ตูนให้เด็กๆก็ได้นะคะมามาดูออปชันที่คนขับกันค่ะและคันนี้ค่ะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะปรับได้แปดทิศทางเลยนะคะปรับขึ้นปรับลงนะคะเอนหน้าเอนหลังได้หมดเลยค่ะเป็นการปรับเบาะนะคะไฟฟ้าคู่หน้านั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะน้องปาเจโร่นะคะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะคะนี่เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ได้เลยรถปี สองพันสิบหก นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไป หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบ เท่านั้นค่ะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะคนดีนะคะถือว่าเป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะไมล์ประมาณนี้ปี สิบหก ถือว่าปกติเลยนะคะได้พวงมาลัยที่เป็นหุ้มหนังนะคะแถมยังมีในส่วนของออปชั่นจัดเต็มมากๆนะคะพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะเราเช็คให้แล้วค่ะ Paddle Shift ก็มีมาให้นะและคันนี้นะคะตรงกลางได้จอนะคะที่สามารถมีระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยมีเมนูต่างๆนะคะที่สามารถใช้นิ้วจิ้มสัมผัสได้เลยนะคะแอร์ดิจิตอลแสดงผลตรงนี้และกดปุ่มให้นะคะใช้งานควบคู่กันนี่ค่ะและนี่คือรถ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะคะเพื่อนๆจะขับสองขับสี่ก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับวาระโอกาสเลยนะปรับใช้ได้เลยนะคะครอบครัวสายลุยค่ะคันนี้นะคะเป็น Pajero จี ที สองจุดสี่ โฟร์ ดับเบิลยู ดี คันนี้รถปี สองพันสิบหก ค่ะเป็นรถที่ให้ราคาพิเศษและประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนค่ะเพื่อนๆเอาไปได้เลยที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นค่ะอยากได้คันนี้พิมพ์สนใจหรือติดต่อช่องทางที่ให้ไว้หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะรถสวยๆจัดมาให้อีกหนึ่งคันค่ะขอบคุณค่ะ